อะไรเกิดขึ้นเนี่ยปัดออกทันทีเลย อย่าไปค้างไปนานมันจะรู้สึกเฉยเฉมเหมือนจิตไม่มีกำลังอย่าไปยุ่งมันให้ย้อนกลับมาหาตัวสติทันทีเลยอะทุกขมสุขะไม่ถือว่าสุขไม่ถือว่าทุกข์ก็เฉยๆนั่นแหละอย่าไปเฉยกับมันอย่าไปเฉยกับมันให้รู้ว่าอ๋อเนี่ยมันรู้สึกเฉยนะประเดี๋ยวมันเปลี่ยนไปประเดี๋ยวมันเปลี่ยนไปพอรู้ทันนั้นนะมันจะวางเฉย มันจะไม่ยุ่งอ่ะจะดีดตัวออกทันทีเลย รู้รู้ในรู้รู้ในลึกรู้ซ่อนลึกมีสี่ระดับรู้รู้ในรู้รู้รู้ธรรมดารู้ภายนอกรู้ในรู้รู้ในลึกรู้ซ่อนลึกเข้าไปเพราะฉะนั้นทีนี้เป็นอนัตตามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันอย่าไปยุ่งมัน เป็นอาการของจิตทั้งนั้นแล้วที่สำคัญในอย่าไปอยากให้มันเป็นอะไรมันไม่สบายก็รู้ทันมัน มันไม่สบายก็รู้ทัน มันจะสงบก็รู้ทันมันลดพัดลมให้มันไม่สบายก็รู้ทันมันมันไม่สบายก็รู้ทันมันนี่รู้ทันมันมีความรู้เท่าทัน เห็นการเกิดดับมันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรจะมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วดับไป เราไม่จำเป็นต้องไปดับมันแค่เข้าใจมันถึงจะดับก็ดับไม่ได้สังขารมันเกิดขึ้นเองมันดับเองมันจะดีหรือร้าย จะสุขจะทุกข์จะพอใจจะไม่พอใจ มันเกิดขึ้นเองมันดับเองมันเป็นตามวิถีเป็นตามหน้าที่เป็นตามธรรมชาติของมันมันหากเป็นของมันอย่างนั้นไม่ต้องไปสำคัญมั่นหมายอะไรมันมากนักประเดี๋ยวมันเปลี่ยนไป ประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปนี่คือธรรมชาติของจิตก็จิตมันเป็นอย่างนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามากด้วยอาการมากด้วยกิริยาอาการแล้วแต่มันจะสร้างอะไรขึ้นมาว่ากันเถอะไม่ยึดมันก็เป็นเพียงแค่สภาวะจิตเท่านั้นพูดได้ว่ามันจะสบายหรือมันจะไม่สบายเงินช่างมันเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นไปตามหน้าที่ของมันเป็นไปตามเหตุตามผลของมัน เป็นไปตามวิถีของมันธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องไปดัดแปลงมัน ไม่ต้องอยากให้มันเป็นอย่างไรดูตามจริงที่มันสมควรจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอาการกิริยาอาการใดๆที่ปรากฏขึ้นไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปทั้งนั้นนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรผันเปลี่ยนแปลงดับไปตามวิถีหน้าที่ของมัน รู้ตามจริงฟังแต่ว่ารู้ตามจริงไม่ต้องไปขัดขวางมันไม่ต้องไปดัดแปลงมันทำความเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เราไม่ทราบในเหตุอย่างนี้จึงมักจะไปยึดถือว่าเป็นตัวตนว่าเป็นของของตนว่าเป็นตัวเราของเรา เนี่ยความกังวลกระวายกระสับกระส่ายเร่าร้อนจึงปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราเกิดว่าเราเข้าใจตามหลักธรรมชาติที่มันสมควรจะเป็นเสียแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ครับ มันก็มีวิธีมีหน้าที่เป็นไปตามวาระเป็นไปตามหน้าที่ของมัน มันไม่สบายก็อยากให้สบาย มันรู้สึกไม่สงบก็อยากสงบแท้ที่จริงแล้ว พอมันรู้สึกว่าไม่สงบไม่มีกำลังไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรมากเลยแค่ย้อนเข้าหาผู้รู้เนี่ยสภาพความรู้สึกที่ไม่สงบมันดับลงเมื่อย้อนกลับก็ไปหาผู้รู้รู้ในรู้เพ่งอยู่2 นาที3 นาที5 นาทีหรือจะเพ่งนานเท่าไหร่ก็ได้รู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 ้ ความรู้สึกไม่สงบมันดับลงไป แต่จะสามารถสัมผัสความเป็นอิสระทางจิตได้จิตก็ปรากฏมีกำลังขึ้นมามันก็แค่นี้เองเป็นผู้เห็นไม่ใช่ไปเป็นผู้เป็น ไม่ใช่เป็นผู้เป็นเป็นผู้เห็นเป็นผู้เห็นอาการตามจริงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แบบผันเปลี่ยนแปลงตามไป ตามวิถีไปตามหน้าที่ของเขา ที่มีความไม่มีความจำเป็นต้องไปดัดแปลงอะไร ดูตามจริงฟังแล้วว่าดูตามจริงดูตามจริงที่ขณะที่เป็นปัจจุบันที่สุดนั้นเรามีความรู้สึกอะไรปรากฏขึ้น จะมีความคิดแบบไหนมีความรู้สึกอย่างไรปรากฏขึ้น ดูที่จิตของเราพิจารณาที่จิตของเราสังเกตที่จิตของเราศึกษาประพฤติปฏิบัติอยู่ภายในจิตใจของตนฉะนั้นสามารถดูได้ว่าอ๋อมันเป็นของมันอย่างนี้เองเป็นอย่างนี้เองเป็นวิถีเป็นหน้าที่เป็นธรรมชาติของมัน เป็นไปตามธรรมชาติของมันเข้าใจกายเข้าใจ แล้วทำไงได้ทีนี้ก็มันเป็นของมันอย่างนั้นควบคุมไม่ได้ตัดออกไม่ได้บังคับบัญชาการไม่ได้ มันจะเป็นไปตามวิถีเป็นไปตามหน้าที่ของมันขันธ์ทั้งห้าก็คือขันธ์ทั้งห้ารูปก็ตามเวทนาก็ตามสัญญาก็ตาม สังขารก็ตามวิญญาณก็ตามรูปคือรูปร่างกาย เวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาสามเวทนาเนี่ยว่าเวทนาสัญญาความจำได้ไม่รู้สังขารความคิดปรุงแต่งวิญญาณตัวรับทราบขันธ์ทั้งห้าก็คือขันธ์ทั้งห้า อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกับลายของเสือเสือโคร่งเสือโคร่งลายพาดกร ลายเสือ กับเนื้อกับหนังมันคนละเรื่องกันมันไม่ได้ลายมาถึงเนื้อจากหนังของมันในลายเสือ ลายเสือกับตัวเสืออย่างนั้นขันธ์ทั้งห้ากับอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เหมือนกันขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็คือขันธ์ทั้งห้า เป็นคนละอย่างกันกับอนิจจังทุกขังอนัตตา เพียงแต่ว่า มันคนละอย่างกันแต่มันไม่ได้แยกกันเวลาอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไปตามหน้าที่ของมันเหมือนกับลายเสือตัวเสือเนื้อของเสือหนังของเสือมันไม่ได้ลายเหมือนขนของมัน ขันธ์ทั้งห้ามันตัวเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับไปเพียงแต่ว่ามันแยกกันออกไม่ได้แต่มันทำหน้าที่คนละอย่างกันคนละเรื่องกัน เพียงแต่อาศัยอยู่ด้วยกันเท่านั้นเองหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอย่างนั้นอันนี้ศึกษาเพื่อทราบหรือเพื่อรู้ก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นให้มันเป็นอะไรล่ะในเมื่อมันไม่เป็นอะไรมันไม่เป็นอะไรมันไม่เป็นของของใครเนี่ย แล้วแต่มันจะเป็นไปตามหน้าที่ของมันมันเกิดเองมันกระดับเองมัน เมื่อเรารู้อย่างนี้นะว่าไม่สามารถจะควบคุมได้ให้เป็นไปตามปรารถนาต้องการก็ไม่ได้ตัดออกก็ไม่ได้ไม่ให้มีก็ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยวางเสียเท่านั้นมารู้เท่าทันร่างกายรู้เท่าทันใจก็เป็นหน้าที่ของมันมันจะแก่จะเจ็บจะไข้จะตายก็เรื่องของเขามันจะคิดมันจะปรุงมันจะแต่งมันจะนึกมันจะรู้สึกดีรู้สึกไม่ดีเรื่องของจิตทั้งนั้นมันจะสงบบ้างมันจะไม่สงบบ้าง มันจะเฉยอยู่บ้างก็เป็นเรื่องของจิตทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยเราเตรียม ต้อนรับมันอย่างดี มีสติปัญญาในการต้อนรับมันให้ถูกต้อง ไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นสำคัญเทว่านั่นคืออาการของจิตจิตมันทำหน้าที่ของมันไปตามเดิมมันทำไปตามวิธีไปทำตามหน้าที่ของมัน ตามวิธีตามหน้าที่ ตามธรรมชาติของมันเนี่ยดูที่จิตใจของเรา ไม่ยึดถือแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดดับเกิดดับไปตามหน้าที่แต่ถ้าไม่ยึดถือแล้วจิตใจของเราก็หมุนไปสู่การเกิดและการดับไป ตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะว่าไปยึดเอาสิ่งที่มันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขังเป็นอนัตตาอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่ไปยึดไม่ไปสำคัญมั่นหมายมันจะ มันก็เกิดไปตามวิถีของมันไปตามหน้าที่ของมันไม่ยึดไม่ถือไม่สำคัญมั่นหมาย ความเดือดเนื้อร้อนใจเอ้ยไม่ปรากฏขึ้นรักษาจิตของตนสำรวมรักษาจิตของตน สตินั่นสำคัญมากสตินี้เป็นกำแพงป้องกันกิเลสทุกประเภท ทะลุทะลวงเข้ามาหาจิตไม่ได้สติที่เกิดขึ้นจากปัญญาสะสม อย่างการเห็นการความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา กายไม่เที่ยงกายเป็นทุกข์กายเป็นอนัตตาจิตไม่เที่ยงจิตเป็นทุกข์จิตเป็นอนัตตาเราสังเกตดูว่าวันนี้มันมีคิดกี่เรื่อง มันรู้สึกอะไรบ้าง ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนทั้งบัดนี้มันมีความรู้สึกกี่ประเภทมันมีความคิดกี่อย่าง แทรกซ้อนขึ้นมาปรากฏขึ้นมากระทบเข้ามาสุดท้ายมาเรื่องต่างๆเหล่านั้นก็เกิดจับต้องตัวไม่ได้ มันไม่มั่นคง นั่นก็ทำความเห็นแต่ว่าก็เพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันจึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นดีก็ไม่ตามไปชั่วก็ไม่ตามไปสุขก็ไม่ตามไปทุกข์ก็ไม่ตามไป สบายไม่ตามไปไม่สบายก็ไม่ตามไปเฉยอยู่ก็ไม่ตามไปรู้เท่าทันของสังขาร เจ้าจิตมันทำของมันอย่างมันมีหน้าที่มันอย่างนั้นเอง อุปมาเป็นเสมือนเรานั่งอยู่ตรงนี้เรานั่งอยู่ตรงไหนตรงใดตรงหนึ่ง นั่งอยู่กับที่ แต่บังเอิญวันในสถานที่นั่งเราเห็นคน เดินขวักไขว่ขวนขวายอะไรเต็มไปหมดเลยแต่เราไม่ได้ลุกหนีจากที่เรานั่งดูเฉย คนนั้นเดินเข้ามาคนนี้เดินจากไป จะเป็นใครต่อใครเดินขวักไขว่ขวนขวายทำอะไรต่างๆแต่เห็นหมดว่าเขาทำอะไร เขาเดินไปทางซ้ายทางขวาหยิบจับอะไรเขาเดินมาผ่านตรงนั้นเขาไปตรงนั้นตรงนี้ เรานั่งดูเฉยๆไม่ได้ไล่ตามเขาแค่ดูเฉยๆว่าเขาเดินมาเขาเดินไปตรงนั้นนะเรื่องของเขาความคิดก็เหมือนกันให้ดูสติที่มีอยู่ในจิตของเรามันไปทำหน้าที่ทำหน้าที่ของมันเนี่ยทีนี้มันจะเห็นความคิดอะไรจรเข้ามาความรู้สึกอะไรต่างๆจรเข้ามาอุปมาเสมือนกับว่าเรานั่งดูคนทั้งหลายนั่นนะที่มันเดินเพ่นพ่านอยู่นั้นนะจะไปที่ไหนที่ไหน ด้วยความที่เราไม่ได้ลุกหนีจากที่นั่งแต่เราแค่ดูเฉยๆเนี่ยการที่จะได้รับความทุกข์ความกังวลกระวายกับ คนอื่นที่เขาเวียนเข้ามาผ่านไปเวียนเข้ามาผ่านไป เดินขวักไขว่ขวนขวายไม่ได้ไล่ตามไป เราก็แค่ดูเฉยๆมันก็เป็นอย่างนั้น ก็เห็นความคิดประเภทนั้นมันผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวผู้ใหม่ผ่านเข้ามาอีก ขอเพียงแต่ว่าเราเจริญสติ รู้จักหน้าที่ของตนการพลั้งเผลอเป็นเรื่องของกิเลสการไม่เผลอเป็นเรื่องของธรรมตรงนี้เรามาทำความเพียรทำความเพียรเพียรอยู่ภายในจิตใจตัวเองการเจริญสติอย่างสม่ำเสมอมารู้ตัวว่านั้นเถอะไม่ได้ปล่อยไปตามกระแสอารมณ์ไม่ได้ปล่อยไปตามกระแสของความคิด ไม่เพียงไม่ตามไปเท่านั้นยังทราบอีกด้วยว่าความคิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรเป็นเรื่องของสังขาร สัพเพสังขาราอนิจจามันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงในเมื่อมาเที่ยงอ๋อมันเป็นของมันอย่างนั้นเป็นของจิตเป็นของมันอย่างนั้นเองอันนี้มันจะเป็นอะไรไปได้เสียนะเราจะมาสงบสงบเพราะอะไรเพราะมันไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจไม่กระวนกระวายจำตัวจิตตัวใจตัวความคิดความนึกความปรุงความแต่งไม่เกิดความวิตกกังวล เพราะเชื่ออยู่แล้วว่าในจิตใจของเราประเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นมันเปลี่ยนแปลงไปได้เท่านั้นขึ้นชื่อว่าสังขาร เกิดขึ้นเองของมันมันก็ดับเองเกิดขึ้นเองตามหน้าที่ดับเองไปตามวิถีของมันก็ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นหน้าที่ของมันธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเอง เป็นไปอย่างนั้นเองเป็นไปตามวิธีอย่างนั้นเองรักษาจิตใจของเราเนี่ยให้มั่นคงรักษาจิตใจนี้ให้มันให้มีความบริบูรณ์สมบูรณ์ปรากฏขึ้นภายในจิตใจตัวเองเนี่ยว่าทำความเพียรอย่างสม่ำเสมอดูกายดูจิตดูกายดูจิตดูการแปรผันเปลี่ยนแปลงของร่างกายของจิตใจของชีวิตจิตวิญญาณขันธ์ทั้งห้าสัตว์ตัวตนบุคคลเขาเราอ๋อมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นของมันอย่างนี้แต่ก่อนเราไม่ทราบจึงอยากจะให้เป็นอย่างโน้นบ้างอยากให้เป็นอย่างนี้บ้างอยากให้เป็นไปตามความต้องการของจิตของใจบ้าง เมื่อไม่เป็นไปตามความต้องการความทุกข์ทั้งหลายปรากฏขึ้นมา ภายในจิตใจของเราอย่าว่าความทุกข์ทั้งหลายปรากฏมันเป็นอยู่อย่างนี้เองเป็นอยู่อย่างนี้เองเป็นไปตามวิธีหน้าที่ของมัน เพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันจึงเป็นอย่างนั้น มีหน้ากันเราองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ท่าน จึงสั่งสอนให้พุทธบริษัทอย่างเราท่านทั้งหลายอย่าไปยึดถือสำคัญมั่นหมายว่าร่างกายเป็นเรา อย่าไปยึดถือมั่นหมายว่าจิตใจเป็นเรา ให้สำคัญเสียว่ากายนี้เป็นอนัตตา จิตนี้เป็นอนัตตาไม่ใช่จิตใจของเราเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุรู้กับธาตุไม่รู้เท่านั้น ไม่ถือว่าเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเข้าเราอะไรที่ไหนสัตว์ตัวตนบุคคลวัตถุสิ่งของเป็นเพียงแค่ความโง่เขลาของตัวจิตที่สมมติให้ความหมายขึ้นมาที่สมมติให้ความหมายขึ้นสุดท้ายไปแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเอามาเป็นของเราไม่ได้เมื่อมันเห็นอย่างนี้หนักเข้าหนักเข้ามันคลายความหลงสิ่งที่เป็นเครื่องกังวลของจิตใจความทุกข์ความเศร้าโศกความสูญเสียก็จะไม่เกิดขึ้น ธรรมชาติทั้งหลายก็คือทำไปตามวิธีหน้าที่ของเขาตามธรรมชาติของเขาเนี่ยความจริงมันเนี่ย เนี่ยนะว่าอย่าไปดัดแปลงมันดูตามจริงเอาละมันอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เราจะดูตามจริงมันว่า มันไม่เที่ยงสักอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่ผันเปลี่ยนแปลงดับไป อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างประเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงไป เอาเถอะพร้อมไป